วันนี้นะครับมาสาธิต การอัดน็อตนะฮะไม่ใช่อัดน็อตการคลายน็อตแบบ ใช้ไฮดรอลิกนะครับ เป็นเครื่องมือพิเศษเนาะที่ใช้ทำการถอดประกอบชิ้นส่วนของเครื่องจักรใหญ่ วันนี้ดารารับเชิญครับมีอันสองอันบักใหญ่ มีแครี่แล้วก็มีออฟเลนนะเป็นดารารับเชิญวันนี้ ตอนนี้ก็กำลังใส่นะครับ เขาเรียกว่าปลอกไฮดรอลิกแล้วก็ ตัวลูกไฮดรอลิกนะ พอเราใส่อัดสุดแล้ว คลายออกครึ่งรอบ คลายยัง
ตัวนี้
อัดให้มันชนเลยแล้วก็คลายออกครึ่งรอบ นะ ดารารับเชิญแล้วก็เป็นมือใหม่นะฮะยังอยู่ในช่วงของการฝึกงานอยู่เลย นี่ก็เป็นแม่ปั๊มเนาะแม่ปั๊มไฮดรอลิก แม่ปั๊มแบบนี้เนี่ยใช้งานด้วย2ระบบ ระบบแรกก็คือใช้ลมเนาะเป็นลักษณะของการเอาลมมาอัดนะให้ปั๊มมันทำงานแต่ตอนนี้มีปัญหานะครับเรื่องลมไม่มีใช้งานนั่นแหละ ก็เลยต้องใช้แบบมือโยก ก็เรียกว่าแบบ manual เนาะ กองแกงกองแกงนะฮะ พอเราใส่อุปกรณ์ไฮดรอลิกเข้าไปแล้วนะครับพวกปลอกแล้วก็ลูกปั๊ม เราก็ต้องทำการแบบว่าตั้งระยะนะครับตั้งระยะการคลายตัวของน็อตนั่นเอง โดยช่างผู้เชี่ยวชาญ <laughs> นี่ เด็กฝึกงานนะ เอามือหมุนธรรมดาก็ได้
เดี๋ยวพี่อ่านเอาออกอ่ะเอามาไปหมุนพี่อ่านเลย
ขันให้มันสุดออก สุดตึงมือ ตึงมือยัง พอแค่นั้นแหละ แล้วก็คลายออกเครื่องรอบไปรอบนึง
แข็งมั้งวะ
ก็ต้องตึงหลาย เดี๋ยวก็น้ำมันพงใส่ตาดอกมึง รอบเดียวรอบเดียวคลายขันให้สุดแล้วก็คลายออกหนึ่งรอบ ถ้าคลายออกสองรอบระยะมันจะเกิน โอ้ยขึ้นมายืนบังกล้องเนี่ยฮะ
โอ้ยก็บอยากยืนแล้วนะ
<laughs> อ้าวเสียบสายเสียบสาย ออฟเลน มาโยกมึงอ่ะออฟเลนมึงมาโยกเลย เอ้ย800 บาร์โยก ดูนะครับทักษะการใช้มือครับนี่ดูออฟเลนนะครับแสดงว่าใช้บ่อยอะใช้คล่องดู
จะได้มาแล้วก็
ลูกสูบข้างในแม่ปั๊มมันเล็กนะ ก็เลยต้องใช้แบบรอบจัดนิดนึง เพราะปกติแล้วเราจะใช้ลมนะในการอัด วันนี้ลมไม่พร้อม มา
ระแวงที่เป่งเลย
ไม่ได้เอาเชือกไม่ได้เอาเชือกมากั้นให้
ไม่ใช่หรอกยืนก้าวผิดไงยืนต้องมีราวยืนทิ้งนี่หงายเลยอ่ะ
อ้าว50 60 60อะไร สายหลุด
เอา ดีไม่ตีหน้า
เริ่มใหม่เริ่มใหม่โอ้ยถ่ายใหม่ สายหลุดว่าสั้นไหม โทษใครไม่ได้โทษผมเองอะ เสียบสายพอดีครับ แรงดันเจอแรงดันสูงๆสายหลุดปึ้งเมื่อกี้ ก็แก้ไขไปที่เรียบร้อยแล้วครับทำการเขาเรียกว่า โบเนาะโบแรงดันออก เนื่องจากแรงดันค้างสายนะก็หาวิธีโบจนได้แหละ <laughs> เอาไหมเอาไหมโยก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 เอ้ย เหตุงานมาหลายปีดีดักก็พลาดได้ครับตัวนี้ รอบไม่ครอบเนาะ เบาออฟเบาเบาออฟเบา
40
มันสิห้างของเขาได้ แห้งมีตัวเดียวได้สู้
50
เดี๋ยวมันจะพังของเขาหูจักบ่
60
60 70
80
80 8 ยี่ 86พอ86พอ เอาเคลียร์5คลิก5คลิก ถ้าเกินเดี๋ยวน็อตมันจะคลายออกมามันยัน เอาแค่5คลิกพอเพราะเราคลายออกแค่รอบเดียว เสียบเสียบ จึ๊บจึ๊บ
ดูนะ
โบ คลายแรงดันออก ไล่น้ำมันกลับครับผม ให้
น็อตก่อนเกียร์ดูน็อตก่อน
เช็ครูน็อตเช็ครูน็อตน็อตขยับไหม โอเคขยับแล้วก็ ดันน้ำมันกลับ ระบบนี้ไม่มีสปริงนะครับไม่มีสปริงในลูกสูบเนาะ ต้องใช้เกลียวของสตัดนะของน็อต ในตัวของมันเองนะไล่น้ำมันกลับ
เอาด้วยไหวมันเหมือนไม่ออกมา
โอเค เรียบร้อย เสร็จแล้วก็ถอดสายเลย เป็นหัวจุ๊บนะฮะสายแบบหัวจุ๊บเขาเรียกหัวจุ๊บจุ๊บแบบคล้ายๆจุ๊บลมนะฮะ แต่หัวน็อตนะครับหัวน็อตสำหรับใช้ไฮดรอลิก เอาแคลรี่ยกปอกขึ้นมาก่อนเนี่ย หัวกลมๆเนาะมีรูหัวกลมๆมีรูอ่ะเสียบ นี่ ปั๊บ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  เด็กฝึกงานนะเนี่ย พ่อค้าเก่าพ่อค้าเก่า <laughs>
นี่ครับวิธีการใส่
ปั๊บปั๊บโอ้ เอาถอดถุงมือนะ ถอดดิค่อยๆดิกล่องสั้น <laughs> เอาสาธิตอีกตัวที่สองแล้วกันง่ายดี หมุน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  จำปั๊บคลายออกคือรอบนึง รอบนึง บอกมันแล่นขึ้นตามก็เป็นอย่างดอกรอบนึงอันนี้ก็ ขันทำไมครับเอ้า ปั๊บ สุดมือ คลายออกหนึ่งรอบ
นี่ไง
มันตามก็บ่เป็นอย่างดอกรอบ ปล่อยมันไป โอเค ต่อสายเอาสายมาต่อ ตอนนี้ก็ได้สายลมเป็นที่เรียบร้อยนะครับน้าสลังเขาเอาสายลมมาให้ ฝั่งโน้นฝั่งโน้นเป็นไงพร้อมยัง
พร้อม
พร้อมเนาะ โอเคพร้อมแล้ว ปิดวาล์วปิดวาล์ววิธีใช้เด้อ ลมเสียบแล้วลมมา เปิดวาล์วลม นี่ สุดยอด
ไม่ต้องใช้ข้อมือแล้ว
ไม่ต้องไม่เมื่อยมือนะไปแล้ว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 แล้ว70 70 80โอเค86ไว้ยังไงฟังบุญ ได้ไหม โอเคเคลียร์5คลิก
อะไรล่ะไป
เคลียร์ไม่ไป ไปไหม ไม่ไปก็ต้องใช้เทคนิคชั้นสูง ไปเอาเครื่องมือมาเทคนิคชั้นสูง เดี๋ยวนั้นก็จะโชว์เทคนิคชั้นสูงปาบ <laughs> เทคนิคชั้นสูง ใช้ได้เฉพาะตอนถอดนะตอนใส่นี่ใช้ไม่ได้นะ เอายังเดี๋ยวผมจะ เพิ่มให้ ไม่ต้องเพิ่มนะได้ ตอนนี้ pressure มันตกอยู่ที่80แล้ว เดี๋ยวผมเพิ่มให้ โอเค90เลยเนี่ยแถม
เขาบอก
ยังไงมันเอียง บักโลเดี๋ยว ผมจะโบ ตัวอื่นอยู่เฉยๆนะ จัดตัวนี้เดี๋ยวจัดตัวนี้จัดตัวนี้โอเคผมจะโบ แล้ว ศูนย์ไล่น้ำมันใหม่ ไล่น้ำมันใหม่มันยันปอกลงปอกแล้ว อัดเข้าไปเลยอัดเข้าไปเลย อัดน้ำมันเข้าไปเลย มีแต่อุปสรรคเลยว่าตั้งกล้องเลยแหละ พอตั้งกล้องแล้วอุปสรรคเยอะจริงๆเลยอ้าวครึ่งรอบ
ไอ้เก่งเอาไว้ดิ
ไม่คลายยังอ่ะครึ่งรอบเธอยังไม่ได้คลายครึ่งรอบเลยไอ้รอบนึงเลย
แขวนลอกเลยวิ่งง่าย เลื่อนลอกเอาลอยฟ้า
แล้วก็เคาะลงเคาะลงวะจัดดีๆจัดตำแหน่งงัดรูด้วย โอเคนะ พร้อม ปิดวาล์ว ลมพร้อมเปิดลม40 50 60 70 80 84 86อ้าว90เลย แถม ให้90เลย ทุกอย่างพร้อม โบ ป้าบ ไล่น้ำมันกลับทาง บักโลงเฮ็ดหยังรัวใส่พลังฝ่ามือพิฆาตว่ะ ออฟเลนเนี่ย
<laughs>
ภารกิจโซจบ
อะไร
พี่ก็คิดไว้อยู่แล้ว
แม่ง
ว่ามันจะต้องหัก
โคตรหยาบเลย
อะไรมันคืออะไร
เพราะมันเป็นหัวบอล หัวบอลเนี่ย หัวบอลหักไง
ของใครของผมเหรอ อ้าวเดี๋ยวซื้อมาใช้ผมเลยนะประแจ
ตายเดี๋ยว
ชุดละ มาแจผมชุดละ800นะ
เอากันน้องกันนุ่งอย่างนี้เลยใช่ไหม เอากันอย่างนี้เลยใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ ของส่วนตัว ออกมาไหนเอามือหมุนน็อตให้ดูหน่อยดิ
เนี่ยครับ
นี่
หลังจาก
โอ้ย
อัดแปดทิปเชอร์ไป800 กิโล
เอาซ้ำนี่แหละซ้ำนี่แหละ
บ๊ายบาย
แครี่แครี่อ่ะส่งจุ๊บหน่อย จุ๊บจุ๊บหน่อย